เออเจ้า,จาวัดเดี๋ยวนี้อาตมาเนี่ยหูบออยู่วัดอาตมานั่นผู้ดีๆเขาบอไปไห้เลยบมมี่เลยว่ะหลวงพ่อเจ้าคะ่ะลูกดิฉันจบธรรมศาสตร์มาเรียนันดับหนึ่งในประเทศเลยเจ้าคะ่ะดิฉันไม่ยังให้ทํางานหรอยกยังให้บวชเป็นอ่าตัวแทนพระพุทธเจ้าสืบทอดพ,พระาศาสนายักให้บวชกับท่านบมมีหลวงพ่อหลวงพ่อลูกขขานายจบหลาดสะพัดอยากให้มันบวชบมมี่ มีแต่ว่าอยากให้มันบวชจะหน่อยนะหลวงพ่อจะชีวามือแล้วมันวชตายยังชีวามือย่างผ่านบาดถือถอเสียผลืองคือถือถือก็ไปกินเหล่าคือเก่าหลวงพ่อก็สั่งสอนเราที่สอนคือเก่าตัวเจ้ายังสอนบ่ได้นี่งว่าให้พระสอนได้เอาไปเอามาหูบ่นหรอมแต่แนวสีไล่เอาไปให้หลวงพ่อดิโต้นขน่ยในเดิมนี้ยังเหล่าลูกขน่ยมันติดยา ตะกีตะกรอนะเห็นเก่งอยู่พอสิส่สิบหาปีแล้วโอ้ยบกคอยเลยใส่เวยนามจะได้เธอแล้วอยากเพิงบารมีหลวงพ่อแน่แตเหตุจังไรจะให้เอามาให้หลวงพ่อช้อนใส่เราลูกเจ้าอยู่ใส่เราุ่นมันยืนอยู่พุ้นเปินมันมาหามเบ้ยมันนี่แน่ลูกิ่นกับเขามากกับฝุนกับปัดเขามาก ผมเงียเงีปุกบคืปุกบคือกาบหลวงพ่อในลูกมันก็กราบบ่เปลี่ยนแล้วก็ตืบแต่มือลงซื่อๆหัวมันก็บ่ลงอาตมาเลี้ยวเบิ่งโอ้ยเอาหลอดก็น้อวันนี้น้องจักปีหรอถามที่มองปีหรือที่มองปีบ่นาเป็นยังไงจังบาทที่มันจะใช่ลมับ มันเมาเหลาลงพอ่อป้ายกระมูกฉลบท้องขึนเลยเขาหน่อยว่าเมนมันตายเขาหน่อยไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลให้ว่าสันว่ามันสิตายบริโตนแม่บอกบริโตนอยู่ครับบริโตนแม่ยังจะไปกินเหล้าเป็นยังหัวสังคมครับเนี่ยเนี่ยไม่ป้อนสมบัติฮะแม่เคยป้อนลูกสมบัติเอเอ,เอลูกละ เอเออกินเขาาบาแไอ้กินเหล่านอยจะเปกลุกนอยแต่สิกินเขาแสบแม่ว่าส่อบ,บอกเกิดปาณแล้วครแต่กรไปกยโมกับชิ้นโมหนครับแหน,น,นเอา้าลวงพ่อถามแน่ยใดทองแม่จะเดือนเกิดเดือดเสียข้าวอกบื่เชียู้บ่ว่าแม่นักทำไดฮ้ ผูดว่าอยู่ในทองแม่เนี่ยแม่นักทำไรยันหู้ลูกยันแท่งหลูกฮะโอ้แล้วครับผมไม่เคยเป็นแม่ห่วยบักอนนี้มันก็แม่ความนที่มันบ่เคยเป็นแม่กับแม่ขวบมาอยากพูว่าแม่นักพอนักนั่นเอาบอกข้าวเด้อหนุ่ยใหญ่มามัดเด้อบอกข้าอ่อนน่ะแล้วก็ใส่สินเบืองจังสีหูว่าแม่นักทำไร ผมบอกการใส่เล้วนะเขาจะบอกผมเป็นบ้าบอ <Boy. S 1> ยไตเราได้บัตรเอาลูกพี่บ้ามาให้เอาให้หลวงพ่อถามแน่เราว่างแม่ก็มูนี่ก็พ่อก็แม่นี่ก็มูนี่หักไฟหลายกว่ากันหักทอกันเงินที่ไปหักทอกันตังแต่ไอ้มูนบ่ได้เลี้ยงมันก็เลี้ยงอยู่มันเลี้ยงเรา <laughs> หว่วยเว้ยมันก็แม่นกวนหมัน มูเลี้ยงเราบาดเจ็บมากนี่เจ็บยอนไฟหรอกระเพื่อนมูนะครับก็ะปน้ํามูแล้วป่วยอยู่ยังสิมานอนโรงพยาบาลนี่มูมาย่ามบ่หรอมันมาข้าวเดียวมันคือบอกว่าผมเป็นเชี่ยวกันผมเฝ้าเด้อม,มันคือบอกวามันก็อบอกวาแล้วธรรมดผู้เบาวามันก็เฝ้าไปหาผู้เช่าวมัน่อนนั้นแหละมันบอกหักเข้ามันก็หัาอยูยี่สิบว่าเขาบอกหาก่านี่เขาก็มาย,ามย่าอยูเน่ มันเถียงขางๆคู่คูมันหลงมูนั่นนี่สังคมมันเป็นแนวนี้อาตมาว่าเห็นใจน้อยจริงๆหรอเอาบอกอันนี้บวชอดไรนอกกันเกิดปีหยังเหล่าปีจ้าเดือนหยังเหล่าเดือนสี่มันหยังเหล่าวันเช่นมันเกิดจังโม่เฮาเถิดมันเกิดตอนงัวเขาหอกโอ้ยมาขี่ขัน แม่นคว่ำหลวงพ่อกินแล้วก็นอนตีสองม้าไปเยี่ยมห้อยก็บ่กเขาเฮิร์นอ่านเบื้องตีพี่ต้นแม่บ่หละพี่ต้นอยู่พี่ต้นือไปสั่งก็ยังไม่สงคมบอกน้องพ้นติดอย่าในไงพี่เจ้าวันจันทร์เดือนสี่โอ้ยเบื่องไล่มือมือก็ดำแถ็บมือเรื่องเรับ หมดไล่มือนี่ตีตัวนี่๋อแต่ทมืภอไล่มือเศรษฐีตัวนี้แมนมือแมนแม่ลูกเจ้าอีรียอยู่บอกก็ลูกขน้อยแล้วพ่อก็แม่คือแหล่ลูกคึอขาวก็จังว่าขน้อยมันเกิดมากบอกคือมูเลยฟันก็นขึ้นตอนบางทีทองมันก็ฟัน่ากเขาเอาสอยเส้นบางไงมาหายเลยเด๋โอ้บอกอันนี้คนมีบุญตัวเออเฉพาะมันงามกูพ่อกูแม่เบิ้งยิ้มเบิ้ง,งพุ่นกัแคลวก็งาม เสียไปใช้เราเหลีล่ยมหนึง่งเอาเสาไปฝามเป็นเบงเขาเง <c ười> ่าเขียวเรื่องนงี้หัวเสียแขวไปเหลี่ยมหนึง่งโอ้จะได้เนาะคนมีบุญได้หน่หมาอิ่มได้ม,มันเกิดจ้าเมือแรงนน่หว้วยเฮ็ดดีๆบอกอันนี้เป็นเศรษฐีเลยนี่แม่นโม่เอิแม่นมน,น,นี่นี่บเบิ้งเ็จไล่มือเนี่ยอาตมาก็ทํำทาสีไปนี่เบิ้งไล่มือโตอก็ไล่มือห่าติดหรอมันคข่ไข่กันได้หน่ แม่นครับแม่นถ้าตัวบวนอี 3, สามพันสาสี่พันสาเขาดิตต้ซื้อกอ,อกไปตัว้รวยลอยได้นี่ผู้สาวสีมามักลอยได้นน่มันสีหลอึ้นแม่นบ่ครับแม่นนี่เบื้องตี้เนี่ยไล่มือโอ้ยเะพองงามกูพอก,พกูแม่ผู้สาวเจ้าคนละเดียวหนเดี๋ยวนี้บ่มีกับดีกี่ม่อิวสามสี่คนเดีย๋ยวนี้หายหมดก็หายตัวคนเมาอย่าใครสิมาหมักเอ้ยแต่งโตวดีดีเลยนน่มันหุ่นน่าแบบเลยนน่ เอาบทสรุปพ้มถามหมู่ก่องนคหับหวยที่ไปถามหมู่จังใดก็หมู่กันนี่แล้มันทิมกันมาไหนเนีก็ลวงพอพอเคยมีหมู่ห่วยเป็นยังสี่พอมีหมู่ลวงพอก็เป็นหมู่มีหมู่ไว้รุ่นมาคือกันลวงพอก็เป็นเล็กหน่อยมาคือกันก็บ่ได้ทิมพ่อทิมแม่เด้ก็มแจะเอาพ่อเอาแม่เด้โตกระเบิงตีนอยู่บ้านนี้มีจะคนบวชนั่นน่ะผู้นั้นบวชแต่ในบวชในช้ำภาษามีหลดมีลงสีเห็นบอกม่ยนอย่ นั่นน่ะบอกพ่อบอกอน,นั่นเห็นบอไม่ลดไม่ลงสีเห็นบอเนี่ยเขาบวชสามภาษาแม่นยูหครับแล้วก็อีกผู้หนึ่งนั่นพ่อแม่แบงมรดกไหลายหล่กูมูเราลักหนีมาบวชน้ำกันลักหนีมาเดี๋ยวนี้ไปใส่ใครบวชอยู่หือก็น,นั่นที่บุญบวชเขาบ่มีจริงๆว่าบุญบวชบ่มีเด้ลูกเจ้าน,นั้นบารมีหลายเอาคือแต่ว่าหมาเกิดเจ้ามือแล้งมันอิม่มเด้บ่ัไม่ธรรมดาเด้เบิ้งเบิ้งกระจ๊กที่ลรารอกูพ่อกูแม่บอผมก็สงสัยอยู่ครับเออ บ่สงสัยหรอกลกบวชเลยเอาอีรีบ่ครัออีรีน่นะละ่ะให้ผมถามทุกมูใช่เป็นยังไงครับบต้องถามหรอกอเ,อรเข้าซ่อมมืองโหลดออะบวชเข้ามาปับ๊บถามมูฮะเข้ามาตรงมาโหลดมาถึงห้องม,มาฝากโหลดถาเป็นเซี่ยวกันอีหลีถามมนทางอีหลีถามนานถามนทางอีเลนมันบอมาไก่หรอกพิสูจน์มูเลยเนาะบวชมืมมอน,นีล่ะมือนีมือดีเอากระนันบ้ครับเอาเลยเอามือนี่ละ่ะเอาก็เอาคเอาเอาแม่ไปไปเก็บดอกไม้ไว้ ไปเก็บดอกพูดมาเด้อหาคู่ด้วด้วยด้ยเตือนพ่อมันมาเมียพิ่อจะออกไปพ่อมึงเอ้ยมันพีนั่งพ่อเพิ่อกับพววพโวเขามา้เมียพิ่อกับฝ่าไปเก็บดอกพุดพ่อพ่อมึามากับกาบจึกจึกคือกันกับลูกดีใจอยู่บ่ลูกสิบวดแม่แม่แม่อิริมบอกอิริตัวมันสิบปวดโตสิบวดนอิรบ่งหั่มบุนนินเนื้อเพามันคือดีแท้โอ้ยงอมมือสุกจอกเลยจะม่นพอดีใจแหงเลยอยากได้ยินคำนี้มาหึงเรา อนไรก็สร้างบ่เถอะหัวสวนให้น่าจะได้ก็เป็นของลูกอยู่แล้วบ่ไให้พ่อดีใจใน่ดูละชาถูเลยจะเป็นดีใจให้ไม่เอยเก็บดอกไม้มาพอดีหาคู่เอ้าเอาจ้านนีไปเอาเทียนไปหาคู่เอาทีมให้เอาเพชรในหลวง่อเอาว่างฮะล่ะเอาพ่อก็แม่นาั่งเฮียงกันนั่งติดกันเลยที่เราจิไปนั่งห่างนั่งก็แต่งงานหม่นั่นนั่งเฮียงกันเอาลูกหน้าไปคุกเข่ากราบคุกเข่ากราบแม่ก็กราบแม่ เอาหัวลงในตี้เราผู้มีบุญคือโต้ไม่ต้องเอาหัวลงอย่าเอาแต่ดาคืนที่ละเอาหัวลงเอาคาบมันก็เหตุน้าบาทเอาโยกขัดึ้นก้มหัวลงนโมสามจบนโมนโมนโมหัวตา,า,ายเราเด้อบ้านพรดยบริบวดบอกอ็ขนาะบริบวบอิเลิหลวงพ่อยอมหลับเฉพาะลูกแต่นโมนโมเนาะ อ้าวบ้านน้ำหลวงพอน้ำโมตระชาน้ำโมตระชาพระเขาวาโต้เอ้าหลวงอะโตอะอ้าหลวงโต้พะว่าจะจบบ้าต่ออีกบัานพอก็แม่พอก็ะแม่ผูเป็นพ่อของลูกผู้เป็นพ่อของลูกลูกสิออกบวชลูกสิออกบวชเพื่อตอบแทนพระคุณเพื่อตอบแทนพระคุณที่พ่อให้กำเนิดที่พ่อให้กำเนิดที่แม่ให้น้ำนมและข้าวป้อน จะแม่นำโน้มนกระปุ่นก้ามมาได้ก้ามมาได้เคยเถียงพ่อเคยเถียงพ่อเคยเตะอุยเอียงน้ำใส่พ่อเคยเตะอุ้ยหน้อยบ่เคยเถียงแม่เคยเถียงแม่เคยกัดหัวนมแม่เคยหัวนมแม่เคยเห็นเหตแม่เสียใจเคยเห็นเหตุแม่ กำบันไดกำบันไดทีลูกได้กระทำทีลูกได้กระทำเอมเจต้พ่อแม่เสียใจเจต้พอ่อแม่เสียใจให้พ่อกับแม่อโหสิกรรมให้ไอ้พ่อแม่โหสิกรรมให้บุญบรารมีอันใดบุญบรารมีอันใดที่พ่อแม่ได้สั่งมาลูกขอพ่อแนเพื่อเป็นสิริมงคลในการบวชที่นี่ ตลอดการแล้วนั่นเธนกระพ้าวาเอาเอาขันไปพ่อกับแม่พ่อกับแม่กับแ้นอักอักแล้วลูงไส้เดียวหันเอาเอาขันไ้พ่อกับแม่ก้มหัวลงใส่ตกข้อนั่นกับแม่นั่นเอาพวกเขาตู้เข้าไปพ่อกับแม่จับหัวมันพ่อพวกก็จับหัวแม่พวกก็จับหัวเมื่อหนึ่งก็จับขันน้งกันว่าน้ำกามนได้กำว่าไรที่ลูกได้กินที่แล้วลูกได้แล้ว แม,ม่คือบ่าวาเราบ่าวไ่ได้ก็เลยบ่าววาน้ำในที่เรากลับมาได้กลับมาได้ไดที่ลูกได้คินที่แล้วไอ้ลูกได้กิดที่แล้วพ่อกับแม่ขออนุมโมทนาบ่แม่ขอยนุมโมทนาไอ้ลูกตั้งใจบวชไอ้ลูกตหลงเลยบวชให้พ่อแม่ได้เพิงทั้งขวันเหลืองไอ้พอ่พอแม่ได้สั่งมาลูก ขอพ่อหน่นพ่อขออุทิศให้ลูกให้ลูกตั้งใจบวชให้ลูกผู้ขาได้ตัดสสูตลอดกาลและนานเทินเอาเป้าหัวให้มัน <c oughs> แต่น้ำลายพร้อมมันจังขังห้ยเอามาหลดบวชได้ก็เราไม่ไ่ติดยาบ้าดื้อตัวดื้อเผาหัวโรงเรียนเลยหมอหนี่หมอยาดผู้ใดพอบวชขามาปั๊บอัตมากะเลยเบาน้ำดีๆน่ะนะ เป็นยังไงล่ะลูกเป็นยังจังเผาโรงเรียนคู่ดาแห้งนี่นะดาบุดาซื่อๆที่ประกอบใื่อบอกเลยผมยังไงกับเผามเลยเนี้ยผมบอกให้หนึ่งผมวันนี้เผเน้ยผู้ใดบอกยังไงเนี้ยผมยังใส่เลยเลยมาสิบผมไม่ยังใส่หลวงพ่อบรอกผมยังแล้วค่ะผมยังมาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกนั่ดีกับผมยังใส่แล้วอยู่ไปอยู่มาพระผีบามาอีก่าวองไม่ใหญ่ มีแต่ฉักไล่ดังเล่งทั้งนั้นใต้เราเรื่องกูบาดนี่แต่ฟาดดีๆกับะอ,อ,อะไรน้ำเขาเนานอะไรแต่ฟาดพิบา่าเน้นพีบา่าใต้เราเรื่องบาดนี่ก็เลยเฮ็ตันไดโน,นอพักไปพุกแนะ่น่ะไปพุกวิธบาททับวัดน้ำเขาแดงเฮคุณคุณลูกแนะ่ไปทับวัดน้ำมูอย่าปลุกอะไรอยู่บาทมีไคกวนเลยแต่อะไรหลงวงพ่ออปม,ม่าเรื่องพิจเตออาตมาเนี่ยบอปล่อยเหมัอน ซ่อมเพิ่งไปซ่อมมากกว่านี้แต่เลยเอินเน้นหน่อยนี่มากลุงเน่นลุงเน่นว่านี่นะลูกยังเอิมสอยหลวงพ่อแน่ได้บอกสอยยังเอิมซอยสอนพานั่นหาองค์นั่นเขามาใหม่พวกซุ่มเนี่ยซักไลน์นั่นก็มีนั่นช่วงนี้ครับซอยสอนสรอยหลวงพ่อเนี่ยสอนเมื่อไรนี้ครับเขาตะผมนี้เอิมสอนบ่แม่นให้ลูกไปสอนไปบอกเขาดอกลูก ตีสามให้ลูกลูกตีละครั้งแล้วลูกเด้อหลัก็มานั่งสมาธิอย่าปากบายสามโมงก็ให้ลุงเด่นมาตีละครั้งอย่าปากหงบวงแรงลุงเนนตีละครั้งแล้วปับ๊บก็นั่งสมาธิก่อนมูอย่าปากให้ลูกซอยลวงพอเนี่ยเฮ็ดไปเนีย่ยดคลิปกูมือเดี๋ยวลวงพอสจะหาผู้แทนพวกนดอยู่มตีละครั้ง ตีสามมาปั๊บเน่นกะตีใบสามมาเน่นกะตีเราบ่ปากเทดได้เวียกทูกระถูก่อนพาซุ่มพี่บาได้ได้ยืนเบิ่งนะบาดนี้นั่งสมาธิหวงแรกนั่งสมาธิได้เจ็ดมืออาตมาได้โอกาสก็เลยเข้าไปนนางพนก็เห็นอาตมาอยดดอกพนผัดเรื่องคือพอนะมากกับมึงหมผาผูกคุ้นคุ้นผู้สาวคุณไปมีธบพ่อผู้สาวบอกพ่อแล้วผู้สาวเก่าผมกับพอยอเขาก็ใช่บาต อาตมาอะไรว่าเป็นอย่างกันเขาว่าในสาราหลวงพ่อก็นั่งอยู่นี่มูพระมูเน่นก็นั่งอยู่นี่เมื่อือ้ว่าเรื่องผู้สาวคือบอกข้ามหัวเจ้าของว่าเจ้าของหัวโปกหรือบบโปกเฮ้คืบอหัวจักเก่งใจที่ว่าเจ้าของเป็นนักเลงสมบอกเขาเป็นนักเลงก็ย่าปากแข่งกันติล่ะเอาวะล่ะเอาวอบวดแข่งกันติล่ะเอาวอเอาวะมีด อยู่บ้านให้ได้พ่อแม่ยากลําบากเป็นภัยต่อสังคมแล้วเขามาวัดก็ยิ่งมาสั่งความลำบากเลยบมอลูกผู้ชายบ่ดิลูกผู้ชา,ายเออสามสอกบอกกระจกกนาตัวเมียที่ฮะบวชเขมามายังมาสั่งความลำคาดเลยพ่อแม่ครูบาอ,อาจารย์ดกเทสบ่ดได้ไปทึกเดียวดีแล้วสินไปนุง่งก็เทยเทศทั่วไรเฮ็ดีบ่อด้พึกตายแต่บ่เห็นบ่เน้นไฟตีละครนี่ครับตีสามไฟตี นี like, <S'. <S'. <S sh ่ครับบายสามไปตีนี่ครับอียังกับมีเตเน่เจมือเราดิเน่นตีเจมือเจมือเออียังกับมีเตเน่ตีเราเน่นกับปอปากพาดรืไปคบ่หรือเป็นหยังเน่นกินเขาทั้งหยังเน่นิเขาทั้งหูดังบ่อผ่ากินกินตัอกิันตัวคือขีรายก็เน่นแท่เน่นกับติจยา่าก็คือกันตัวเผาหัโรงเรียนก่คือกันตัวเน้นกขายังสงบไรลผาตายบ่อไงที่เฮบ่อไรเฮปบ่ะไรซึกเดียวี้ ไปไปดูนี่บม่ไปนี่อยู่ไอ้ผู้ชายบวชเข้ามาแล้ยา,ากไอยที่ด่กยันไทยบานพน้ามได้โอกาสเขากบลูกเลยนะหายพอหายมาปับ๊บเน้นเขาภาษาพอดีเน้นกันแล้ววาหลวงพอ่อเขาพผมอมอธิษฐานมุมปากหนึ่งองสามเดือนสานตกบาทอีกสานตกบาทก็ให้ไปบินธบาดบ,บ้านออจากอยากเน้นแล้วก็เหตุที่ละให้จุดประกายให้เป็นตัวอย่างหนามยอกหนามบง เน้นหน่อยแล้วก็เหตุไปบินธบาตมือนมือแรกก็ได้ตจะกล้วก็ปทุเข็มแต่ยังแนเราลูกก็เปิดเบื้องบาทเพิ่นเอ้ยดีเราลูกได้กล้วยก็ปทุเข็มย่างจงกรมแล้วนั่งสมาธิดูดูแล้วก็สวนมงคลกอนนอนมือได้ลาบลดเน่นแล้วก็ย่างจงกรมแล้วก็สวนดีสมืออื์สมืูรสมบูรณ์งมบสหั์แล้วก็ใส่ของเราอยู่ผูดเดียวมืออื่นมาไปบินธบาตเปิดเบื้องเพ่อนเห็นบ่อนในแต่ลาบอิลีเบื้องที่เราพ่า พระญ่ที่ตายสูเน่นกับวันใโอ้คือเหุ้ใดบ้างพระเหลียวเบิง่งพระเบิ่งไปเบิ่งมาได้ตีหามือหลวงพอ่อหลวงพอ่อผมก็อธิษฐานบ่ปากคือกันแล้วครับเราผมก็สีสันตกบาทคือกันเอาไปเอามาพระผีบาทซุ่มนันอธิษฐานบ่ปากคือกันไม่ไงอาตมาหวางวาบาปเลยวัดวัดอาตมามิตรภาคเกือกเข้าพันธามาบินสะบาทสันตกบาทพอชันนำปนาอีกใบใบซีโมงเครื่องตีละข้างสันนำปนา เหลืออยู่แค่สามองค์นอกนั้นบรสันมีแต่พระติจาบาเบิดบรสันบางองค์อดเข่าหวาสิเทสนั้มจิตนั้มใจเจ้าของเทสซัวมาแล้วเทสดีบรได้มันมั่นใจเจ้าของอยู่บอกกัดหัวนมแม่มาจักรเถ่อแม่เลี้ยงมามันจักปีทุกพระรานจักปีอยู่ในท้องจักปีตั้งแต่หน่อยเถ่ายไงได้ตอบแพทย์บุญคุณพยังแน่สักสิ่งได้บรสเถ้าโมกย์เฉลอม ให้เพิ่นเสียใจก็คือเอน้ำบลาถั่วบวชตั้งสิเป็นยังเหตุเพราะใดตอบแทนบุญคุณเพิ่นบ่ได้บอกห้าปีกับบัคุม้มค่าหนังนมเพิ่นเด้อหวยพระสุมม้มบุญนั่นเข้าไปกันเบิ่งติดเราหลวงพ่อกับเฮต์มากคือกันสู้มากคือกันบ่่แมนหลวงพ่อบ่อยากถึกก็อยากถึกคือกันหลวงพ่อก็เป็นนักร้องหาภาษาพุ่นของหอยู่ยังยังบวชได้หลวงพ่อกขาคนคือกันตัวหลวงพ่อเมียนมามเมาื่อไรมันคือถอดผู้สาวไม่ให้ไม่จิบเขา ่านผีขับพระทาเหน่อมากระถยัางขอหาทุกประสารพระพ้ททุกพระตัดทะลุจัาเสือหรอกแม่นบไนพออะหันกระางมันหันใส่หันขวากระชางมันบุกขัไไปพระสู้มันนั้นเอาเอาอดเขาองนั่นอดเขาเน้นก็อดเข่าอดนั่งอดเขาอดท่พหามือพูนไม่ไง่พราะทิหามือปั๊บเขานั่งสมาธิบัตรเขาสมาธิได้พราเขาสมาธิได้ปั๊บว่าต้องไปบอกเขาเรื่องอื่นบาดดิโอ้ยดีไลโล เรียบร้อยเองหรืออัตโนโมัติเลยมันสําคัญว่าเขาสมาธิใดที่นั่นงอยู่นี่ไใดจกดักใดจักคนบเมื่อหอดบ้านพุโทโธกับบพูดอิทิปิโชกับบอิทิปิโชนี่แต่โชกันมื่ออื่นสือตัวใดให้เบอรออกมืออื่นเอาเช้าได้สามโมงหรอเด้อสิไปตรวจหมอเอา ให้สุภูสุคอนเดอร์ลูกเต่าเล่าหลานผู้ใดฟั่งอยู่เตรียมโตเด้ลูกเดอร์เจ็สิว่าห้าบ่อเถ่าได้โอกาสได้ฟั่งมือนีแล้วเฝ้าตักตวงเอาตักตวงเอาจังไดหนันเบิงพอหญนเดอร์ต่อไปห้าก็สิเป็นพอยไนมียิ่งกับเบิงหลังคอมคอมแขวว่องวอง,องก็สิเป็นคือกันนั่เป็นตอนนั่นก็ยังไข่ยอยู่เดถ้าบุญหลายคือซุ่มม่ใหญ่ซุ่มมินิไม่ใญ่ซุ่มมือนีมีลูกเต่าเล่าหลานเบิงพอมีบุญ แต่ว่าเท่าบางเท่าหนีลูกหลานถิมเบิด้ดิตาลิโต้ดัลลิโต,ต้อยากหู้ว่าบาปกรรมมีบ่มีเดาลูกเดอ้ออันนี้ว่าเรให้ลูกฟังเนอไปเบิ่งล่งพยาบาลแลดาลูกเดอ้อผู้ใดมิบุญนั่นผู้เท่านี่ลูกเตา่าเราหลานจึไปเบิ่งป้อนเขาให้พอผู้ใดบ่มิบุญเขาิจับมับมาเตี่ยงพยาบาลไปมัดเครื่องตีนมัดเครื่องมืออ้อยอ้อย,ออยพยาบาลต่อยแก่แล้วอ้อย,ออย เป็นอย่างเราขีทีสองสาโมงเราพขอมันมวนบอ่อเอานอนใจเกี่ยวตสาเหตุเอาได้อูกกเด้อบุญอย,ย่าสบุญก็คือละบาปบุญอยสอยู่ยเงอนก็ได้บุญปฏิเหตุน้ำนะพอนะ้ำแม่